ค่ะ ด้วยสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส ทำให้พื้นที่จังหวัดยะลาเองนะคะ จะต้องมีความเพิ่มความเข้มข้นค่ะ แล้วก็ย้ำเตือนเรื่องของการระมัดระวังนะคะ หลังเหตุคนร้ายก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่องค่ะ จากสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานนี้นะคะ ที่จังหวัดนราธิวาสได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บหนึ่งนายในพื้นที่บ้านมะนังกาแยง หมู่ 3 ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ และวันเดียวกันนะคะ ก็ยังได้มีการลอบยิงเจ้าหน้าที่ อส. และครูที่งานกีฬา อบต. เกาะสะท้อน อำเภอตากใบ เจ็บรวม 3 ราย โดยทางตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะ เร่งแจ้งเตือนให้ทุกชุดปฏิบัติการ เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในทุกภารกิจ ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจ จุดตรวจ ฐานปฏิบัติการ การลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยสถานที่ต่างๆ รวมถึงการเข้าร่วมงานกีฬา และงานอื่นๆ ให้มีความระมัดระวังไม่ประมาทต่อสถานการณ์ เนื่องจากกลุ่มคนร้ายนะคะ ยังคงก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง มุ่งเป้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ รวมถึงพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ ขณะเดียวกันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้ขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วน และพี่น้องประชาชนร่วมกันสอดส่องดูแลพื้นที่ หากพบพฤติการณ์หรือบุคคลต้องสงสัยคาดว่าจะก่อเหตุรุนแรงขึ้นในพื้นที่ ขอให้แจ้งหมายเลขสายด่วน กอรมน. ภาค 4 ส่วนหน้า 1341 หรือหมายเลขสายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 หมายเลข 061 173 2999 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง